ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้รื้อเต๋า อู้ถึงรื้อก็รื้อเต๋าไว้หลายวันแล้วครับ แต่ว่ากับวันนี้ก็ได้มาก่อนะครับเนาะ โดยใช้อิฐมวลเบานะครับ เศษครับ มันก็เลยทำให้จ้านะครับเนาะ เพราะว่าได้ตัดแต่งเกือบทุกๆก้อนนะครับ เพราะว่าเศษ ที่เปิ้นบ่ใจ๊ครับ มันก็บางครั้งมันหัก มันหยังก็บ่เต้ากั๋นนะครับเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าจะได้ผลดีก่อครับเนาะ เฮาก็ต้องฉาบแหมกำนะครับ หลังจากก่อเสร็จฉาบนะครับ ลงทุนซ่อมแซมใหม่นะครับ ถือว่าเป๋นก๋านทดลองนะครับเนาะ คิดว่าอันใดดีก็ทดลองอันนั้นนะครับ อันนั้นก็หลุมเก่านะครับ อันนั้นก็ใจ๊ได้อยู่เรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวถ้ามันเสร็จ เฮาจะมาดูข้อแตกต่างกั๋นนะครับเนาะ ว่าก๋านก่อบล็อกในเต๋าเนี่ย กับบ่ก่อนะครับ อันไหนจะดีกว่ากั๋นนะครับเนาะ เดี๋ยวหลังจากก่อเสร็จ ผมก็จะทำคลิปหื้อดูแหมนะครับเนาะ